เชี่ย เลี้ยวซ้ายมาแล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีถึงเลย
โคตรแลไม่รู้หมดยังเนี่ย
โคตรแหล กดซ้าย นี่
เฮ้ยหมดยังวะเนี่ยหมดยังครับ โอ้โห เดินเดินเข้ามานึกว่าหลงแล้ว
อ๋อเดินเข้ามาคิดว่าหลงแล้ว
ครับ
ไม่ใช่ฮะ
หาที่จอดอยู่ครับ
อ่า เอามันมีเป็นถ้วยหรือยังไงครับ
ก็เป็นถ้วยอะครับ แล้วก็ปลาเหลาแห้งก็มี
อ่า
ลวกจิ้มก็มี
อ๋อครับเอา
โอ้โหมีกะเพราของคุณด้วยว่ะ
เฮ้ยโหกะเพรา
มีแต่กะเพราเนื้อตุ๋นกับเนื้อสับ
อะไรครับ
เพราะว่าร้านเราขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ครับ
ลูกค้าก็ขอหน่อยทำให้หน่อยก็เลยต้องเริ่ม
อ่าผมปนได้ไหมครับ
อ๋อ
ได้ได้หมด
เอากะเพราปนก่อนครับหนึ่งจาน
ก็มีรวมเลยก็ชิ้นสดเปื่อยเอ็นม้ามริ้วอย่างนี้ก็มี
ชุด ชุดเนื้อรวมใช่ไหมครับ
อ่านั่นแหละครับ
อ่า
เอาชุดเนื้อรวมหนึ่งครับ
หนึ่ง
ครับ
แล้วก็กะเพรารวมหนึ่ง
กะเพรารวมหนึ่งครับ
แล้วก็เอาอ่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเป็นเส้นเล็กแห้งครับ
เล็กแห้ง
รวมหนึ่ง
รวม
ถ้ามือเล็กแห้งใช่ป่ะผมฉีกหน่อยมาม่ารวมหนึ่ง
หมาม่ารวมหนึ่ง
นี่ไง เฮ้ยข้าวต้องช่วยกันนะ <laughs> นั่งนี่เดี๋ยวย้อนแสง
โอ้โห
ดีไหมมาตอนนี้ครับเที่ยงไม่มีที่นั่ง
อ๋อ
จริงเหรอ อ๋อเที่ยงไม่มีที่นั่งเลย
จริงๆอ่ะถ้าผมไม่วนหาที่จอดนะผมมาตั้งแต่เที่ยงละ
เพราะร้านเราร้านเล็กร้านลับเขาบอกร้านลับ
เหรอฮะแต่รับจริงฮะ
รับจริงใช่ไหม
ใช่ครับโห
แต่แม่ขายตั้งห้าสิบปีแล้วนะ
ห้าสิบปีแล้ว
ตั้งแต่ถ้วยสามบาทนะน้ำซุปเนี่ยเหมือนเดิม
ถ้วยสามบาทแล้วเตาถ่าน
เมื่อก่อนก็ทางเข้ายากอย่างนี้เลยใช่ไหม
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นสะพาน
โอ้ยยิ่งกว่านี้อีก
ยิ่งกว่านี้
ไม้
เมื่อก่อนไม่มี
ถนน
รถวิ่งเลยมีแต่สะพานไม้แผ่นเดียว
สะพานไม้ที่นาอยู่นะ
อ๋อก็ขาย
อ๋อสะพานไม้แผ่นเดียว
แล้วข้างล่างเป็นน้ำ
ขายชุมชนนะ
สะพานไม้ที่เป็นระแนงระแนงระแนง
คำอ่ะ
อ๋
นั่นแหละที่ตรง
อ๋อ
อที่เป็นบ้านชุมชนที่ติด
ใช่
ใช่
ข้างล่างเป็นน้ำคำ
มีน้ำคำอยู่เออใช่มี
นั่นแหละ
อืม
น้ำคำอยู่
เดี๋ยวนี้มันเจริญแล้วไงมันออกยี่สิบสองออกอะไรได้หมดแล้ว
อ่า
อ่าก็ขายเตาถ่านมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยครับ
ใช่ครับนี่จะเปลี่ยนเตาแก๊สแม่บอกไม่เอาไม่ให้เปลี่ยน
พี่อ้น
แม่แม่ให้เปลี่ยน
ถ้าทำไมถึงไม่เปลี่ยนเตาแก๊สมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใส่เครื่องมาม่าบอกว่า
เครื่องมาม่ายังไม่ใส่ครับ
จะไปใส่เองบอกว่าเดี๋ยวมันยังไม่อบอวน
อ๋อมันอบอวนต่างกันเตี๋ยวเนื้อ
ส่วนมากคนก็เข้ามากินที่ร้านเลยอะนะ
รถไฟฟ้าที่ เอฟ ไอ ไอ ศูนย์สิริกิติ์เห็ดอาพาคิวเมดพาร์คอะไรเดินไปหมด
อ่า
ต้องเดินเข้ามากินที่นี่หมด
ต้องเดินเข้ามา
ใช่เขาต้องเดินมาไม่ก็ต้องจอดหน้าวินดัมฮะหน้าวินดัมเห็นว่าโรงแรมวินดัมที่คุณเดินเข้าไป
ผมจอดข้างกำแพงได้ปะ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ได้
อ๋อจอดข้างกำแพง
ครับได้ถึงบ่ายสี่โมงเพราะว่าตำรวจจะมาล็อกล้อสี่โมง
ชาวล็อกชาวล็อกชาว
ชาว
เอ้ย
ล็อกมา
ล็อกจะมา
อันนี้ยังไม่ถึงเนาะ
ยัง
ยังไม่ถึงดูเวลาก่อนอุ้ยเหลืออีกสองชั่วโมงกินยา
โอ้ย เหลืออีกสองชั่วโมง
ถ้าไปถึงล็อกล็อกแล้วช่วยผมด้วยนะ
เขาบอกว่าช่วงเย็นตำรวจจะมา
ถ้าไปถึงล็อกแล้วทีนี้ก๋วยเตี๋ยวชามนี้จะราคาเจ็ดร้อยบาท
ครับ ต้องให้คุณแม่ช่วยผมด้วยนะ
แสดงว่าเคยใช่
โอ้โหประจำ
ประจำครับ
เขาไม่แจ้งว่าจอดไม่ได้แต่พอล็อกก็หาตัวไม่เจอละโอ้ดูเอ็นดิที่นี่มีอะไรทุกอย่างใช่ป่ะครับอย่างนี้
ไม่ทุกอย่าง
ไม่มีไส้ไม่มี
ไม่มีไส้มีแต่ม้ามกับริ้วเมื่อก่อนนี้ยังม
เครื่องในมีแต่ม้าม
ม้ามริ้วสีด
อย่างเรามันทำยาก
หัวใจอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
อ่า
ขายมาห้าสิบปี
ผมดูพศเมื่อกี้ผมเห็นพศที่ป้ายหนึ่งห้า
พศหนึ่งห้า
ครับผม
คือแม่ขายตั้งแต่เข้ามากรุงเทพอ่ะ พ่อแม่ขาย
เตี๋ยวเนื้อเตาถ่านตายายพระรามสี่
อันนี้เอาเผ็ดปกติใช่ไหมคะ
ครับผมเผ็ดได้เต็มที่เลยครับ
เต็มที่เผ็ดสาม
อ๋อเผ็ดระดับสาม
อ่า
ถ้าโอ้ my god ก็เผ็ดจากตลาดบอ
ประหลาดเลย
อ๋อมีโอ้ my god
มีโอ้ my god ด้วย
โอ้ my god นี่คือได้อยู่นะยังได้ยังกินได้อยู่
สุดสุดติงอ่ะ
ครับ
คือโอ้เผ็ดจริงเผ็ดจริง
โอ้ my god
ผมขอน้ำซุปถ้วยด้วยนะครับ
ได้ครับ
ต้องชิมน้ำหอมๆหน่อยกลิ่นหอมจัด
อบอวนนะกินอบอวนนะ
อบอวนอบอวนฮะ
อันนี้เป็นที่เรื่องลือเขาบอกว่าคุณต้องมากินที่นี่
อืมจริงๆพนักงานออฟฟิศหรือคนที่ทำงานแถวเนี้ยเขาเดินเข้ามาเลย
อืม
ง่ายเลย
เดินเข้ามาเลยปกติเลย
ครับของเรานี่ยากนิดนึงเพราะหาที่จอด
เพราะว่าดูทรงแล้วเขาน่าจะรู้กันแหละ
เออ
เขาน่าจะรู้กันใช่
รู้กัน
เปิดแต่กี่โมงครับนะ
สิบโมงเลิกทุ่มหนึ่ง
สิบโมงถึงหนึ่งทุ่ม
โอ้สบาย
ไม่มีหมดไม่มีหมดฮะอยู่ยาว
สิบโมงสิบโมงเลิกเลิกทุ่ม
คือ
ๆเมื่อกี้นะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ร้านเดิมใช่
แล้วถามหนูสงสัยน่าจะเป็นเนี่ย
ใช่ใช่เนี่ยแหละ
พ่อแม่
เจ้าของ
ครับผม อันนี้เส้นเล็กแห้งก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
คุณ
อือ
อืมพาน้องออกแดดเลยด่วนเลย
เดี๋ยวขอพาน้องออกแดดนะ
อันนี้เส้นเล็ก
นี่
เส้นหมี่จ้ะ
อืม
เส้นหมี่เส้นหมี่
อืม ครับ
เอฟ ซี นะพี่
นะครับพี่
บางกอกเซียก้าวะน่ะ
โอ้สุดยอด
โอ้ยอดเลย
ดูเนื้อดิ
ถ่ายรูปได้ไหมเนี่ยพี่
ดูเนื้อเดี๋ยวถ่ายมาเลยเนี่ย
โอเคขอบครับพี่
นี่
โอเคของเขา
ร้านนี้เดือดด้วยพี่ร้านนี้เดือดไหม
น่าจะเดือดพี่ลูกค้าเยอะอยู่
น่าจะเดือดนะ
อ๋อลูกค้าเยอะนี่การันตี
แล้วแล้วแล้วดูชิ้นส่วนหน่อยดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย แล้วราดซีอิ๊วมาแล้วด้วยของของแท้
มาม่า เดี๋ยวคุณดู นี่มาม่า
มาม่าครับ
ครับขอน้ำซุปถ้วยนะฮะ
ได้ครับ
มาม่า
ออกแดดไหมออกแดดหน่อยไหม
พาน้องออกแดดนิดนึงครับ
เพราะผมได้กลิ่นนะผมเลยนึกถึงมาม่าเว้ย
แล้วดูการเล่นกับแสงเงาดูฮะ
อ่ะเดี๋ยว นี่ฮะไปนะฮะ
ดูฮะ
มันเล่นกันแสงเงาเดี๋ยวโกโปรมันก็งง
ดู
<laughs> มึงไปเล่นอะไรอย่างนั้น
เดี๋ยวเจ๊ไอบอกอ๋อผมไม่ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นพี่
ใช่
โอ้โหพาน้องออกแดดพาน้องออกแดดครับ
เอาเลยดีกว่าระหว่างเรากับเขาต้องเอาเลยด่วนเลย
โอ้โห ต้องเอาเลยครับเพราะเมื่อกี้มีเนื้อรวมด้วย
นี่ฮะ อันนี้คือรุ่นบุกเบิกคือคนในรูปเนี่ยครับ
นี่คือพ่อแม่
อ่า
พ่อแม่เขาเลยอ๋อพ่อแม่เสียไปแล้วครับ
เสียหมดแล้วพ่อเก้าสองแม่เก้าสิบ
อ๋อ อ๋อที่ชื่อตายายเนี่ยครับ
เนี่ยแหละครับ
อ๋อ
คือคนรู้จักคือร้านนี้คือตากับยาย
อ๋อ แต่คุณตาคุณยายเนี่ยเสียไปแล้ว
เสียไปแล้ว เพิ่งเสียเมษานี่เองแม่
อ๋อ เอาเหรอครับ
อ๋อ
อันนี้คือน้ำจิ้มที่กินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อถูกป่ะพี่
นี่เต้าหู้ยี้ครับ
เต้าหู้ยี้ไง
อ่าใส่ไปในไหนฮะ
ยี้อะยี้อะใส่ไปน้ำแข็งโคตรนัว
ถ้าคน
อย่างงี้นะ
ใส่ไปในน้ำเลย
ประมาณนึงประมาณนึงขอนิดนึงนะ
อ่า แห้ง
ให้มันหอมๆหน่อย
อ่าอ่าอ่าได้
มานี่นะมาหอมมานึงนะ
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเค็มเพราะเดี๋ยวจะไปตีกับซีอิ๊ว
ถูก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 มับมับมับคุณคุณพูดถูก
ถูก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 
เมื่อกี้เดี๋ยวผมรอเนื้อรวมฮะ
ได้ฮะ
น้ำใส่กิ้งครับ เดี๋ยวผมขอนี่ดีกว่าอุ้ยอุ้ย
ช่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเนื้อตากับยายชื่อช่องบางกอกเซียก้า
ครับผม
มันเคยมีอมรินทร์มาถ่าย
หอมว่ะ
ยอดวิว
ของเรานี่นะอัมพวา
อมรินทร์ทีวีอ่ะ
ครับ
ของผมอัมพวาทีวีฮะ
อัมพวาอัมพวาทีวี
เหรอ อัมพวาทีวี ชุดอ๋อ ชุดเนื้อรวมคืออันนี้ผมนึกว่าเป็นแบบ
หม้อไฟแต่ผมเห็นราคาแล้วผมว่าน่าจะเป็นจาน
อ่า เป็นชามอย่างนี้แล้วก็ถ้าอยากจะใส่เป็นน่าจะเป็นสั่งเป็นเกาเหลา
ครับ
ถูกป่ะ
แล้วก็ข้าวเปล่า
อ๋อแล้วก็ใส่น้ำจิ้มได้
อ่านี่ปรุงได้เลย
ราคาดี ต้องม
ขอบคุณครับนี่
ี
โอ้ยแดดเข้าพอดีว่ะโทษที
แดดเข้าแบบเหงา
รวมทุกอย่างเนี่ยแม่งได้ลูกชิ้นด้วยนี่แหละกะเพราที่ผมค้นหา
แดดเข้าแบบเหงา ผมขอยืดตรงนี้นิดนึงฮะ จะได้เอาเลย
ได้ครับก็อย่าลืมว่าความเป็นเตาถ่านเนี่ยทำให้คนได้หลงไหลกันมาหลายเจ้าแล้ว
ใช่ครับผม
เฮ้ย
หลงเสน่ห์เตาถ่าน
แม่งได้กลิ่นเต้าหู้ยี้แม่งหอมตีว่ะ
นะ เต้าหู้ยี้นี่คือทีเด็ดของก๋วยเตี๋ยวเนื้อเหรอ
แหวกออกไปแหวกออกไปแหวกออกไป
ครับ
แหวกออกไป รู้หน้าที่กันอยู่แล้วแหวกออกไป
คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องทำอะไร
แหมมองจากสายตาว่ะเฮ้ยมองจากสายตาครับ
เด้งมาเลยนะ มันเด้งหมดเลยว่ะอันนี้
อือหือ
นุ่มหนึบ
นุ่มหนึบ
โอ้โห เล็กครับ
สมคำล่ำลือ
ครับผม
ถ้าถ้าตาคุณอย่างนี้ผมวิเคราะห์ภาษาร่างกายคุณละเล็กคอมเมนต์เลยนะเล็กแห้ง
ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็น
เนื้อเปื่อยอะ
เนื้อเปื่อย
ครับ
โคตรเด้งอ่ะเนื้อเปื่อยโคตรเด้งอ่ะ
อ่าเปื่อยเด้ง
อืม ชิ้นนี้มันหอมเฉยเลย
เหรอ
อืม อืมผักอีริ้วฮะ
ผ้าขี้ริ้วติดเส้นหน่อย
เส้นนิดนึง นี่ผมไม่ยังไม่ปรุงนะ
ใส่แค่เต้าหู้ยี้
เดี๋ยวเหลือไว้ให้คุณปรุง
อ่าได้ของมึงสั่งเล็กแห้ง
เหลือให้
<laughs> กูสั่งมาม่า <laughs> แต่เล็กนี่กูจ้วงไม่หยุดนะ
อืมโคตรดีคุณต้องนั่ง
ได้ฮะ
งั้นผมขอ
ได้ครับ
โรยพริกประมาณนี้ครับ
ได้ครับได้ครับ
นิดนึง ก็
พริกไทย
พริกไทยลงครับ เฮ้ย มันดูเรียบง่ายแต่ไม่ธรรมดา
คล้ายๆเรากินเตี๋ยวเนื้อบังไหมเรียบ
ใช่ครับมันมันดูเรียบๆเบอร์นั้นเลยแต่ไม่ธรรมดาครับ ผมการันตี นิดนึงครับ
ๆมานิดนึง
แล้วก็
สูตรเดิม based on น้ำซุป
รีมิกครับรีมิกรีมิกให้มันได้เข้าไปสู่โสตประสาท แจ่ม
โหแม่งหอมทุกอย่างขึ้นมาเลยหมดเลยว่ะ
แจ่ม อย่าลืมมันมีเต้าหู้ยี้นะฮะ
ครับ
ไม่ได้
นี่
เอาเนื้อสับ
จบครับ
จอบอนะ
ผมว่ามันคนเดินเข้ามากินว่ะ อืม อืมเออของคุณเนี่ย
ใช่ครับมาม่า
อยากให้คุณได้ลองตัวนี้ให้หน่อย
ผมขอเช็คนิดนึงอ่าเป็นกะเพราแบบมีน้ำไม่ได้กะเพราแห้ง เปื่อยเอ็น
โอ้หวานหวานแน่หน่อยน้ำ
ใช่
น้ำไม่ได้นะซุป
ซุปใช่ไหม บ้านแต่เพลินแล้วก็อะไหล่ที่ใช้อะมันทำให้กะเพรา
อร่อย
อร่อย
เพลินเพลินอ่ะมาแล้ว
ทุกอย่างที่ทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาผัดกะเพรา
ใส่เพลิน
อื้อหือ
เฮ้ยผมว่าคุณต้องเอาใส่นี่ก่อนว่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเส้นมาม่ายืดอืด เส้นมาม่าอืดเนี่ยสวย แย่ผมแย่
ผมแย่ แต่ว่าแม่งต้องใส่เครื่องมาม่าแม่งนัวเลยวะ
ก็ส่วนใหญ่เขาก็ใส่เลยนะ
ต้องใส่ แล้วแม่งหอมแล้วเนี่ยหอมแล้ว
ใช่
เขาเรียกว่าเพิ่มผงเพิ่มผง
ผงนัว ไปครับ
ไปครับ
นี่แหละ เมนูลับฉบับเด็กหอ
ครับผม
นี
มาม่ากับหม้อหุงข้าว
่ นี่
ก็ใช่เลยเพิ่มเผ็ด
เพิ่มเผ็ดเข้าไปหน่อย
พริกนี้ใส่กันตาย เปรี้ยวเล็กๆนิดนึงเพราะว่ามันมีเปรี้ยวจากไอ้นี่มาม่าละ
พริกขั่ว พริกขั่ว โอ้โหอันอันนี้ต้องสั่งนะทุกคน
นี่แหละมาม่าเด็กหอ
มาเลยโหไม่ได้กินนานแล้วนะพูดถึง
เนอะ
ใช่พอเห็นมัน
ล่าสุดที่กินมาม่าก็บังที่เราไปถ่ายบังอะกี่เดือนแล้ว
เออ
ไม่พูดเยอะสายมาม่าไม่พูดเยอะ อื้อหือ
เล็กแห้งครับ คนเล่นเขารู้กัน
อืม
นี่คนเล่นเขารู้กัน
เหนียวนุ่ม
คนเล่นรู้กันครับ
ว้ายเลยอ่ะ โอ้โห
คนเล่นเขารู้กัน
ดีนี่หว่าเล็กอ่ะ
ก็เมื่อกี้ผมพยักหน้าเลย
โอ้เล็กมั้ยเล็กโหด
สไตล์เตาถ่าน
นี่แหละ
สไตล์เตาถ่าน
คุณอยากจะลองชิมมาม่าสักนิดนึงไหม
ได้ครับสบาย จะดูว่าน้าผมกินเส้นมาม่าได้ป่ะ อืม ไม่ติด
ไม่ติด
บอกเลยว่าไม่ติด
เอากลับมาซ้ำ
นี่ครับยังไงก็กลับบ้านเก่า
แต่สายมาม่ามันมันอร่อยนะ
อืมเขาเรียกว่า
แต่ถ้ามาม่าที่มันเข้ากว่านี้นะอันนี้อันนี้ดีนะแต่บางสัมภากรต้องยกไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วว่าน้ำซุปอิสลามกับมาม่าเนี่ยมันของคู่กัน
อืม แล้วคืออิสลามกับมาม่าแม่งของคู่กันจริงว่ะขอลองหน่อยสิ
อืม กะเพราซอยครับกะเพราในซอย
อ่าง่าย
ไม่แห้ง ทุกอย่างที่มีผัดกะเพราได้หมด
ๆอ่า
อ่า
อืมเออ
ทุกอย่างผัดกะเพราได้หมดครับ
อืม get เลย
อืม
get เลย
แต่น้ำซุปหอม
น้ำซุปสไตล์หอม
ครับ
หวานหน่อยๆกลมกล่อม
อืม
อ้าวเร็วแกร็บมาแล้วเธอ ข้าวกะเพราเนื้อสับ
อ่า
น้ำซุปเพลินเว้ยน้ำซุปแบบ
เดี๋ยวไม่ได้กินน้ำซุปเปล่าเลยขอชิมน้ำซุปเปล่า
คุณคุณลองชิมน้ำซุปเปล่าเลย
สองเจ็ดเก้า ให้เกาเหลาข้าว
คือมันจะสไตล์แบบหอมกลมกล่อม
หอมกลมกล่อมใช่เหมือนเฮงชุนเสงเลยนะคล้ายๆอืมเฮงชุนเสง
อืม เออ
แต่เฮงชุนเสงจะไม่ได้หวานเท่านี้อันนี้หวานกว่าแต่อันนั้นเขาจะมีเครื่องยาจีน
อืม อืม
อันนี้จะหวานกลมกล่อม
กลมกล่อมกลิ่นเนื้อขึ้นเลยอืม
หอม แต่ผมบอกเลยว่าขออีกถ้วยนะน้ำซุปอะ
อืม
น้ำซุปต้องขออีกถ้วยขอน้ำซุปหน่อยครับ
เออขอเลยขอเลย
ได้ครับ
ขออนุญาตเติมครับนี่เลยดีกว่าครับพี่
โอเค
เนี่ยผมชอบไปชิ้นส่วนเนี้ยไม่คิดว่ามันจะหอม
กะเพราก็กะเพราใช่อยู่นะ
โอ้โห
เปิดยาวเลยนะปิดมืดเลยนะนะ
เออทุ่มหนึ่ง หกโมงครึ่งเราก็เริ่มเก็บแล้วบางทีนะคนนั่งสองทุ่มยังไม่เก็บเลย
อ๋อ
หมดเขาเห็นคนนั่งอยู่ไงเขาก็เข้าเข้าตามมา ส่วนมากคนที่พักตามห้องพักแถวเนี้ยเขาเยอะ
อืมไลน์แมนเข้าไม่หยุดเลย วนมาตลอด
เหรอ
อืม
กะเพรานี่เพิ่งมาเริ่มได้ยังไม่ถึงปีเลยนะ
อ๋อลูกค้า request ใช่ไหมครับ
จนลูกค้าคนที่มานั่งกินประจำเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
ไม่เพราะอะไรเนี่ยมันผัดกะเพราอร่อยไง
อ่าเขาบอกว่ามันนุ่มมันผัดกะเพราคงจะอร่อยทำให้หน่อยได้ไหม ก็รอก็ขายได้โอ้กะเพราขายแก๊บขายดี
ชอบเนื้อคนชอบ
เนอะหอมยิ่งเนื้อเปื่อยอะถ้าไม่ไม่เนื้อสับก็เนื้อเปื่อยอะ
จะมาแถวนี้ไหมซอยเนี้ย
โอ้โหไม่เคยครับ ลูกชิ้นยี่สิบครับ
เอาลูกชิ้นเพิ่มยี่สิบ
ใช่ ขอชิ้นยี่สิบตัวลูกชิ้นอร่อย
เป็นอร่อย
ใช้ได้
แต่ว่าไส้อะมีตั้งแต่รุ่นเนี้ยตายายนี่คนรุ่นน้ากันน่าจะขั้นตอนมันเยอะทำกันเอง
เมื่อก่อนมีถูกปะ
เขาบอกว่ามี เท่าไหร่ครับของผมทั้งหมด
เดี๋ยวมาม่าร้อยยี่สิบกะเพรารวมเก้าสิบสองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบลูกชิ้นยี่สิบสองร้อยสามสิบ
ครับ น้ำ
แคบหมู
น้ำด้วยปะ
ใช่ครับ
อ่าแคบหมูหนึ่งโออิชิหนึ่ง
แคบหมูหนึ่งลูกชิ้นหนึ่งสองร้อยสี่สิบสองบาท
สองสี่สองสแกนเรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะครับผมครับ
ขอบคุณครับ อิ่มครับ
อิ่มเออกินเยอะขนาดนี้
โอ้ย อิ่มเถอะ
เดี๋ยวแวะมาอีกครับ
ขอบคุณครับ
อิ่มเถอะ โอ้ยโคตรแหลโอ้เด็ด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 ครับ
อืม
ควรมาลองได้
อืมราคาถูกนะ
ควรมาลองได้ไม่มีปัญหาครับผมเดินเข้ามาสักสามสี่ร้อยเมตรไม่ถึงมั้งสองร้อยสามร้อยเมตรเองมั้ง
อืม จอดข้ามแพงนั่นแหละ
จอดข้างกำแพงชิวๆเดินเข้ามา
เดินประมาณไม่ถึงสองร้อย
ตาม map พี่ๆเปิด map เลยฮะ
อืม
เปิด map เลยชิวๆ แต่ว่าหาที่จอด
แต่ถ้าคนขี่มอเตอร์ไซค์ได้เปรียบเลยถึงหน้าร้าน
ใช่แต่หาที่จอดยากหน่อยถ้าหาที่จอดใช่ป่ะ
อืม ใช่
จอดข้างกำแพงตรงข้างหน้าเลยนะครับ
ข้างนอกดีกว่า
แล้วก็เดินเข้ามาโหต้องลองมาชิมเพราะผมไม่รู้ว่ารสชาติจะต่างจากตอนที่ตากับยาย original ทำขนาดไหนแต่ว่าอันเนี้ยก็ดีแล้วนะ
เนอะ ดีเลยแหละหอม
ก็ดีแล้วนะ สามจุดเจ็ด ได้ สามจุดเจ็ดจับ
สามจุดเจ็ด
ได้ป่ะ
ได้แต่ละเส้นเล็กดีนะ
ได้ เออใช่เส้นเล็ก
ผมให้เส้นเล็กอีกสามจุดเจ็ดห้าได้ไหมเป็นสามจุดเจ็ดห้าอีกนิดนึงขออีกนิดนึงเพราะเส้นเล็กเขาก็มาเหมือนกันนะ
หนานุ่มดี ได้ได้ ได้ มามาน้ำซุปซดเพลินดิ
ครับ
น้ำซุปซดเพลินดิอ่ะยังไงก็ลองดูครับลองดูลองดูลองดูลองมาตามล่าดูกัน
เตี๋ยวเนื้อตายายห้าสิบปี
ถึง ถึงจะตายายห้าสิบปี
search ขึ้นเลยนะ
ครับผม
ไป
ไปครับ